นะฮะเรามีตัวจริงเสียงจริง
ค่ะ
ของผู้ที่ ใช้ผลิตภัณฑ์
ใช้ผลิตภัณฑ์นะคะนวัตกรรม
ครับ
FoodMatrix ของบริษัท
ครับผมโอกาสนี้ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับผู้ที่จะมาแชร์ประสบการณ์ในวันนี้ด้วยครับปรบมือดังต้อนรับด้วย
ค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
อยู่ไหนกันบ้างเรียนเชิญเลยนะฮะ อ่ะมาแล้วเชิญเลยครับกลางเวทีเลย
ครับเรียนนะครับท่านประธานท่านรองประธานและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับผมพันจ่าโทโสภณวิชญ์
อ่ะ ขยับไปอีกนิดนึงครับพี่
ฉิมวิเศษ
ครับ
ปัจจุบันก็ยังอยู่ในส่วนของมนุษย์เงินเดือนของกองทัพเรือ มันน่าแปลกไหมครับว่าทหารเรือมาเกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่าอาหารเสริมอย่างไร นะครับย้อนหลังกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มีปัญหาขั้นวิกฤตของร่างกาย จึงกลายมาเป็นหนึ่งในส่วนเล็กๆนิดหน่อยของครอบครัวของอารากอน เคยมีปัญหาด้านสุขภาพที่เป็นรูมาตอยด์ นะครับการรักษาคือการฉีดยาระงับปวดที่ข้อเข่าและข้อตะตุ่มนะครับ แต่หลังจากใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทอารากอนที่ชื่อว่า วีแมกซ์ ไฟโตแมกซ์ หรือกล่องแดง กระปุกเขียวหรือว่าไฟโตเพก แคลเซียมหรือว่าแคลซิโทน ซีเพกนะครับหรือวิตามินซีของบริษัทอารากอน วันแรกที่ตัดใจใช้ผลิตภัณฑ์ของอารากอนนะครับซื้อราคาข้างกล่อง นะครับเพราะไม่อยากมายืนแบบนี้ เคยล้มเหลวกับธุรกิจประเภทนี้มาเยอะแยะมากมายหลายบริษัท แต่หลังจากใช้ไปสิบแปดวันกับความทุกข์ทรมานสองปีท่านทั้งหลายครับ ยาที่กินมื้อละสิบหกเม็ดที่ไปหาหมอ หมอบอกไม่ต้องกิน นั่นนะครับยังเป็นสิ่งที่เราได้รับสิ่งที่มีคุณค่าของบริษัทอารากอน แต่เคสที่อยากจะนำเสนอวันนี้นะครับนี่คือเลือดเนื้อเชื้อไขของตัวเอง เป็นตาทวดเขาครับ เด็กคนนี้เป็นโรคกล้ามเนื้อสมองตายนะครับหมอยืนยันสนิทว่าเด็กคนนี้ตาบอดสนิทและช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ตลอดชีวิต แต่ภาพที่ท่านเห็น เด็กคนนี้หลังกินไปสี่เดือนเท่านั้นนะฮะ รักษาหมดไปสี่แสนนะครับก็กินผลิตภัณฑ์ของเราสี่เดือนกับเดือนละ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง นะครับสไลด์ต่อไปครับ นะครับอันนี้ฮะหลังจากกินนะครับแต่ปัจจุบันนี้นะครับจากการรักษาของหมอที่ยืนยันนะว่าเด็กคนนี้ตาบอดสนิทช่วยตัวเองไม่ได้ แต่นี่คือชีวิตในปัจจุบันของเด็กคนนี้ครับ ท่านเชื่อไหมครับว่าผลิตภัณฑ์ที่ทรงคุณค่าผมเรียกเลยนะว่าผลิตภัณฑ์ของบริษัทอารากอน คือผลิตภัณฑ์ที่ทรงคุณค่ากับผู้ที่มีลมหายใจและกับมนุษย์ทุกคนนั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ทุกท่านที่มานั่งอยู่ตรงนี้ ไม่น่าลังเลหรอกครับแล้วก็ไม่น่าสงสัยแล้วครับ ก้าวเข้ามาเลยครับเปิดใจกว้างๆเข้าสู่ครอบครัวอันอบอุ่นของบริษัทอารากอนขอบคุณครับ